สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาดูบอนสีร้านพี่ปางนะคะ วันนี้เอาแบบไม่ให้ให้ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ <laughs> เพราะวันนี้วันนี้ร้านคนสวยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะพี่ปาง
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ แฟนคลับทาง YouTube นะคะ มาดูบอนสีกันนะคะ
ค่ะ เริ่มต้นจากตรงนี้เป็นโซนนี้จะห้าสิบบาทนะคะ
โซนนี้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ มีสี่ต้นนี้แหละที่เป็นเอ่อ
มีชื่อทุกต้นนะคะ
มีสี่ต้นนี้ที่เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้สายดักดาร์กค่ะ
ลูกไม้มีแค่นี้นะคะ
ค่ะ
นอกนั้นมีชื่อทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้เกษตรศาสตร์ค่ะ
เกษตรศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ราคาห้าสิบบาทใช่ไหมคะพี่ปาง
ห้า ห้าสิบบาทค่ะ
นี่นะคะ
ปลาบูทอง
ปลาบูทอง
ค่ะ
พี่ปางมีจัดส่งนะคะ ค่าส่งอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ปาง
ค่าส่งเหมาเหมาแปดสิบค่ะ แต่ถ้าต้นใหญ่ต้องถ้าใส่ตะกร้าเหมาเหมาร้อยนะคะ
เหมาเหมา แปดสิบบาท ถ้าต้นใหญ่ๆนะคะใหญ่ๆแบบนั้นนะคะ
ถ้าถ้าต้นใหญ่ๆสูงๆค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าส่งนะ
ค่ะ
นี่นะคะห้าสิบบาท
อัน อันนี้ก็มนสวรรค์
นี่นะคะ
อันนี้สุดรักจอมทัพค่ะ
จอมทัพนะคะ
ค่ะ อันนี้ราหูอมจันทร์ค่ะ
อืมนาหัวอมจันทร์
อันนี้ก็ราหูอมจันทร์
ค่ะ
อันนี้รวยล้นฟ้าค่ะ
รวยล้นฟ้านะคะ
รวยล้นฟ้า
ค่ะ
ค่ะ
ห้าสิบบาทราคาดีๆทุกต้นเลยนะคะ
อันนี้เป็นเป็นลูกไม้ค่ะเป็นเป็นเป็นหน่อนะ
ค่ะ
นี่แม่นี่แม่นี่ค่ะ
เป็นหน่อของต้นนั้นเหรอคะ นี่นะคะ ต้นแม่ของเขานะคะ
แยกแยกหน่อมา
สวยแม่นี่สีชมพูเลยนะ
โตโตมาจะสวยมาก
โตมาแล้วสวยแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะพี่ปังอ๋อ
อันนี้นั่นแหละ
เทพคีรีเนาะ
ใช่ใช่
สวยสวย
เทพคีรี
บอลกาบนะคะ
ค่ะ เป็นบอนกา
ห้าสิบบาทนะคะ สวยมาก
ค่ะ อันนี้เอ่อเอ่อเมืองฉิมพลี
เมืองชิมพลีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
อันนี้สัจธรรมค่ะ
สัจธรรมนะคะ
ค่ะ อันนี้นพเก้าค่ะมีสองมีสองต้นในกระถางค่ะ
นพเก้านะคะ สวยมากนะคะบอกเลย
อันนี้พริกกระเกลือค่ะ
พริกกระเกลือก็สวย
มีสองต้นเหมือนกัน
ค่ะแข็งแรง
ค่ะ อันนี้เอ่อหลวงราชเสน่หาค่ะ
หลวงลาดนะคะ
อันนี้ก็หลวงราชค่ะ
นี่นะคะห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะต้นละห้าสิบ
เก็บไว้เลยนะคะ
อันนี้ฮองเฮาค่ะ ฮองเฮาต้นใหญ่
อันนี้ฮองเฮานะคะ สวยมากเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
สีได้เลยนะคะชัดเจน
ค่ะ
อันนี้นะคะสองอันเนี้ย
อันนี้ต้นละร้อยเก้าสิบ อันนี้
ต้นละร้อยเก้าสิบนะคะ
อันนี้ไออันนี้เท้าลำไพพันนี อันนี้เท้าเอ่อ
เท้าลำไผ่นะคะ
อะไรอ่ะ
เท้าลำไผ่กับเอ่อเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ
ใช่ใช่เท้าหิรันจะลืมชื่อเรื่อยเลย
ต้นละร้อยเก้าสิบบาทนะคะอันนี้สวยจังเลยพี่ปางชื่ออะไรคะ
ค่ะ อันนั้นยอดมงกุฎด่างค่ะ
ยอดมงกุฎด่างหืมเท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ ด่างสวยมาก
ค่ะต้นใหญ่ อายุเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
อืม ด่างสวยมากเลย ต้นนี้ก็สวย
ต้นนี้เป็น เงาวาวมาก
ใช่ค่ะใบหนาและแข็งแรง
ค่ะแต่เป็นลูกไม้เท่านั้นเอง
หรอโอ้เท่าไหร่คะ
ค่ะ อันนี้สามร้อยค่ะแต่แต่มีต้นเล็กต้นต้นละร้อย
สามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะมีลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่คะ
ค่ะต้นละร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะอันนี้จะ ค่ะ
โซนนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ
โซนโซนนี้หนึ่งร้อยค่ะอันนี้เอ่อ
นี่นะคะ
ชินบัญชรค่ะ
ชินบัญชรก็ค่ะพี่
ค่ะ ใช่แต่อันนี้ด่างน้อยมากจะจะด่าง
ด่างน้อยนะนี่ จะหนึ่งร้อยบาท ร้อย
อันนี้ร้อยเดียว
นะคะหนึ่งร้อย
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ หนึ่งร้อย
สวยมาก
โตมาสวยมาก
ค่ะ
อันนี้
นี่นะคะสุนทรภู่นะคะแก่
ค่ะ ไก่ธาตุบางแก้วค่ะ
ธาตุบางแก้วนะคะโอ้
ค่ะ มี ร้อยห้าสิบมีนพเก้าค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย นพเก้านะคะ
ค่ะ แล้วก
หนึ่งร้อยห้าสิบ
็ อะไรนะเออใช่ใช่ <laughs> ค่ะ
ชินบัญชรไหม ชินบัญชรนะคะออกสีแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะ อันนี้ขุมทองค่ะ
ขุมทองนะคะโอ้โหสีสวยมากสีน่ากินมากเลย
ค่ะ ขุมขุมทอง ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
อันนี้เทพประธานพรเป็นบอนกาบ
อันนี้คือ เทพประธานพร นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าพญาน้ำหมื่นปะ
เจ้าพญานาหมื่นใช่อันนี้กระถางแปดนะแต่ขายร้อยห้าสิบ
ค่ะ ฟอร์มสวย ค่ะ ขายร้อยห้าสิบนะคะ
อันนี้กลาโหมค่ะสายดักดาร์กค่ะกลาโหม
กลาโหมนะคะ สาย dark นะคะสาย
ค่ะ
dark
อันนี้ไอ้นาคราช
นะคะแล้วก็มาทางนี้โอ
อันนี้จะเป็นต้นละร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาททั้งนั้นเลยนะคะมีชื่อนะคะ
ตรงนี้ อ่าอันนี้เอ่อ
นี่นะ
บางรักใหญ่
นี่นะคะบางรักใหญ่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ บางบางรักใหญ่หนึ่งร้อยอันนี้มิ่งมงคลสองต้นนี้จะเป็นมิ่งมิ่งมงคล
มิ่งมงคลนะคะ สวยงาม
อันนี้อันนี้ง้าวกวนอู
เงากวนอูนะคะหนึ่งร้อย
อันนี้เป็นเป็นเป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้จะสวยอะ
ค่ะ ค่ะลูกไม้สายดักดัก
ใส่ dark dark ใส่ dark dark อันนี้อันนี้ไปอันนี้
ใช่ อันนี้พรหมพิมานค่ะ
ผมพี่มันเท่าไหร่คะ
ร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะ
อันนั้นคุ้มทรัพย์
คุ้มทรัพย์ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ อ่าอันนี้มหาเศรษฐีร้อยห้าสิบ
มหาเศรษฐีนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะ อันนี้ลูกไม้สายเปิดเปิดค่ะ
โอ้โห ฟอร์ม แข็งแรงมากเลย
เปิดเปิดชมพูค่ะ
ค่ะ
แข็งแรงค่ะต้นใหญ่แล้ว
ค่ะ
ค่ะร้อยเดียวอัน
หนึ่งร้อยนะคะ
อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ
นี่ก็ลูกไม้นะคะหนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะ
อันนั้นนะคะ
อันนั้นไก่แก้วมาลัยทอง
ไก่แก้วมาลัยมาลัยทองเท่าไหร่คะ
ใช่ไก่ไก่แก้วร้อยเดียว
หนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะ อันนี้สองฝั่งโขง
สองฝั่งโขงนะคะ
ค่ะ หน้าเขียว
หน้าเขียว
ร้อยเดียว
สวยๆหนึ่งร้อย
อัน อันนี้รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้าแผงเหรอ
แผง ค่ะแผงพอแผงมาเขาเขาจะแผงทั้งใบแต่จะออกแบบ
ค่ะ
dark dark เขียว
ค่ะสวย
แล้วก็ใบหนาแข็งอย่างเงี้ย
หนึ่งร้อยเหรอคะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในกระถางนี้
ค่ะ ในกระถางนี้ต้นละสามสิบสี่สี่ต้นห้าต้นร้อย
ต้นละสามสิบ สี่ต้นร้อยห้าต้นร้อยทักมาเลยนะคะ
อ่า
นี่นะคะทักมาหาพี่ปางเลยบอนสีนี่แหละพี่ปางสวยๆท่านั้นเลยเอาพี่ปางฝากเบอร์หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ศูนย์เก้าสามค่ะ
ค่ะ
หกเก้าห้า
ค่ะ
สองห้าเก้าศูนย์ค่ะ
ค่ะ โทรหาพี่ปางได้เลยนะคะ
ค่ะ
พี่ปางมีไลน์ไหมคะ
มีค่ะ
เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหม
ไม่ไม่เบอร์เบอร์นี้จะ add ไลน์ไม่ค่อยขึ้นถ้า add ไลน์ก็ให้ค้นหาชื่อปลาค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ปาง